สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันศุกร์ที่ 19 เมษายนนะครับ 19:23 น.ครับ เราดู ภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ XAU นะกลางวันนะครับผันผวนมากนะครับ อันนี้ผมอัปเดตไปตอนประมาณ 7 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็ อธิบาย pattern ของ ราคาในภาพใหญ่ไปนะครับ ทีนี้กลางวันเนี่ยนะครับเขาขึ้นไปที่ 2017 แล้วก็ขายลึกลงมานะตอนนี้ ก็ยังไม่ทำ low ใหม่แต่ก็ถือว่าย่อลึกนะ กรณีที่ย่อลึกแบบนี้มันโอกาสที่จะขึ้นยากเหมือนกันนะ ถ้าใครติด buy อยู่นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องหาจังหวะ เด้งปรับพอร์ต นะครับ เพราะว่าลักษณะของการที่มันย่อมาลึกๆแบบนี้นะครับ จะบอกว่าแรงซื้อมันไม่ค่อยมี นะครับ ทีนี้ ถามว่าไอ้ที่มันขึ้นไปเมื่อพักเช้านี่มันคืออะไรนะครับ เขาก็เล่นเรื่องข่าวกันนะเรื่องข่าวสงครามเลยนะครับ แต่ถามว่ามันลงขนาดนี้สงครามมันจบหรือยัง จริงๆมันก็ไม่ได้อะไรแล้วนะครับ สงครามมันก็ยังไปของมันเรื่อยๆใช่ไหม มันก็จะมีเรื่อยๆแหละ แต่ว่าไอ้ที่จบไปแล้วคืออะไรครับ ตรงนี้เจ้าเขาขายเราเรียบร้อยแล้ว นะครับเจ้าเขาทำกำไรไปแล้วเนี่ยคือคนที่จบแล้วคือเจ้าเขานะ แล้วไอ้ที่ลงมาเนี่ยก็เขาก็ทำธุรกรรมฝั่งลงมานะครับ อาจจะมาปิดสถานะฝั่งข้างล่างนะครับ แต่ว่าถ้าตราบใดที่ยัง ไม่ นะครับ ยังไม่ ทำโลใหม่มันก็อาจจะมีเด้งให้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพนะครับล่าสุดนะครับ เมื่อกี้ผมอัปเดตพวกเราไปนะครับคนที่ ให้บายนะครับ 2378.0เนี่ยนะครับ คาดหวังแค่เด้ง นะครับ ถ้าจะบายเพื่อแก้พอร์ตนะครับ คิดว่าหลายคนไป buy เฉลี่ยมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่คิดว่า มันอาจจะพอเด้งกลับไปได้บ้าง แต่เราคาดหวังว่าเราจะแก้พอร์ตก่อน นะครับ ถ้า buy แก้พอร์ตใกล้ๆ7880 ไว้นะ แล้วก็ TP เด้งคาดหวังแค่ 2,000 2,400 2,405 แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ทุ่ม 30 เราดูในโน้ตอีกทีนะครับ ตอนนี้มันประมาณ 19:25 เนาะ นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพล่าสุดนะครับสำหรับคนที่เทรด นะครับ เดี๋ยวคนที่เทรดตัว Ethereum นะ Ethereum เมื่อเช้าให้ buy ไปนะครับ 29 25 290 นะ Stop Loss 2850 TP 3,290 นะครับ 3,450 3,530 นะ ถือดูข่าว 4 ทุ่มเลยนะครับ ขอไปไม่ใช่ไม่มีข่าว ไอ้4 ทุ่มเนี่ยผมจะดูว่า ใกล้ๆ4 ทุ่มอ่ะ pattern อยู่ประมาณไหน แล้วก็ เราจะอัปเดต pattern ก่อนเราจะนอนกัน นะครับ จริงๆเสาร์อาทิตย์เนี่ยตัว Ethereum มันก็เทรดได้อยู่แต่ คือผมไม่มีเวลาดู ดึกหลัง4 ทุ่มไปนะครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะอัปเดตกันนะครับเมื่อเช้าถ้าใคร buy มาเนี่ยมันก็น่าจะกำไรอยู่แล้วนะแต่ถ้าเรา buy มาต้นทุนดีๆเมื่อเช้าเนี่ยนะครับก็ให้ถือมานะครับเพราะว่า มีโอกาสจะขึ้นมาทาง 3,290 บวกนะครับ อันนี้ส่วน Ethereum นะทีนี้เราไปดู XAU ตอนนี้ฮะ XAU ก็เราอยู่ที่ MT5 นะ MT5 ก็เขาย่อลึกนิดหนึ่งนะครับเมื่อเช้าขึ้นไปนี่ใช่ไหมครับ 2,417 แล้วก็ sideway down ลงมานะครับที่ sideway down ลงมาเนี่ย ยังไม่หลุด 61.8% ตรงนี้ ผมวัดเทียบลงมานะ sideway down ถ้าเราเห็นว่าเขา shoot แรงๆเนี่ย มันจะพอไปได้เท่าไหร่นะครับก็คาดหวังว่า ถ้าไม่ทำ low ใหม่ต่ำกว่า low นี้แล้วนะ 2,372 เนี่ยนะครับก็คาดว่า มันน่าจะพอเด้งมาทางนี้ได้นะครับสำหรับคนที่ติด buy ในกรอบประมาณนี้นะครับ 2,395 2,400 เนี่ยตั้ง TP ไว้ก่อนนะ ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะวิ่งมาให้เราตรงนี้ 2,409 นะครับแต่คาดหวังว่า มันยังเป็นการเด้งอยู่นะเพราะว่าลักษณะตรงนี้มันขายมาเยอะ นะครับเวลากลับไปมันอาจจะยังไม่ new high นะครับอาจจะเป็นเด้งเพื่อจะลงมาใหม่ นะครับดังนั้นก็คาดหวังเอาแค่นี้ก่อน นะครับเดี๋ยวผมเขียนกราฟิกให้ดูนะครับอันดับแรกเนี่ยก่อนหน้า เราเห็น pattern มันเป็นการยก high ยก low ยก high เนาะ แล้วมันย่อลงมานะครับไอ้ที่ย่อลงมาเนี่ยลองวัด Fibo นี้นะ retrace นะครับวัดรวบเลยนะครับตั้งแต่ low ไปถึง high เลย ก็ลงมาเกิน 68% นะถือว่าย่อลึกนะครับถือว่าย่อลึกทีนี้ ถามว่าถ้ามันขึ้นไปจริงๆ เอาแค่นี้ก่อนนะ ถ้ามันคือการเด้งนะอันนี้ time frame 1 ชั่วโมงผมขยายกราฟนิดนึงนะครับดู30แล้วกันนะ ถ้า30เราก็เห็นว่าเหมือนจะมีแรงซื้อกลับมาบ้างเนาะดู ตรงนี้นะ volume เวลาจะขึ้น volume จะ peak แบบนี้ไหม นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวถ้า volume มัน peak ขึ้นมาแสดงว่าเจ้าก็เริ่มไล่กลับแต่ว่า เราก็ คาดหวังว่ามันน่าจะเป็นแค่เด้งก่อน นะครับถ้ามันเด้งไกลหน่อย แต่ก็เคลื่อนที่แบบนี้ครับ นะ อาจจะได้ประมาณนี้นะ TP เด้งนะครับ คนที่ buy ไปเมื่อพักค่ำนะอธิบายมานะครับก็ถ้า buy มาจากโซน77 75 ลองถือดูก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ stop loss ที่ไหนยอมที่ไหน คือถ้าหลุด low นี้ไม่แน่มันจะลงลึกนะครับหรือว่ารับความเสี่ยงได้มากกว่านั้นก็ low นี้เลย นะครับมันต้องแบ่งเป็น stop loss ที่1นะ stop loss ที่2นะครับแล้วแต่ option นะคือ ความเสี่ยงไม่เหมือนกันนะครับอาจจะทนได้มากกว่าออก lot size ต่ำน้อยกว่าก็จะถือได้ทนกว่า นะครับแล้วก็ค่อยมาเบรกทีนะอันนี้คือ TP เด้งนะ ครับ XAU นะครับ Time Frame M30 นะครับตอนนี้เหมือนจะมีแรงซื้อนะ ครับ TP เด้งตรงนี้TP อยู่ที่01นะ0109เนี่ยสองโซนเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสจะติด นะครับอันนี้เป็น XAU พักค่ำนะครับเดี๋ยวถ้ามุมมองอะไรเปลี่ยนผม อัปเดตทีนะครับ ครับแนวที่พอจะเด้งถึงนะ390นะครับ95 2401นะครับแล้วก็2409นะครับก่อน 22 นาฬิกานะ อัปเดตกันทีละชั่วโมงแล้วกันนะครับ ดูไปเรื่อยๆเพราะว่า หนึ่งอีกอย่างมันเป็นวันศุกร์นะครับสอง ภาคค่ำมันไม่มีข่าวนะครับบางทีมันอาจจะเคลื่อนไหวด้วยปัจจัยอื่นซึ่งเราไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยดูไปทีละชั่วโมงแล้วกันนะครับ แล้วก็ นะครับดูกันประมาณสัก4 ทุ่มนะครับถ้า4 ทุ่มแล้ววอลุ่มเบาบางมันอาจจะได้แค่นี้ นะครับก็ไอเดีย XAU ภาคค่ำประมาณนี้นะสวัสดีครับ